Bee Choo เป็นร้านทรีทเมนต์สมุนไพรหนังศีรษะและเส้นผมที่มาจากประเทศสิงคโปร์ซึ่งได้รับความนิยมเป็นอย่างมากทั้งในสิงคโปร์และประเทศไทย โดยในขณะนี้เรามีด้วยกันถึง 8 สาขา ทั้งในกรุงเทพปริมณฑลและชลบุรีนะคะ เพราะทางร้านเราใช้ทรีทเมนต์สมุนไพรธรรมชาติ 100%มีส่วนผสมหลัก เช่น ตังกุย โสม โกฐหัวบัว หลินจือ โชวู ซึ่งดีต่อหนังศีรษะและเส้นผม ช่วยดูแลหนังศีรษะให้สุขภาพดีอยู่ตลอดเวลา ทำให้ปัญหาหนังศีรษะต่างๆ ลดลง เช่น ผมร่วง หนังศีรษะแพ้ง่าย หนังศีรษะมัน รังแค ผมขาว ผมหงอก ภาวะผมร่วงหลังคลอด และอื่นๆ และด้วยสมุนไพรคุณภาพ ประกอบกับบริการระดับ First Class ลูกค้าจึงประทับใจ และไว้วางใจการมาใช้บริการที่ร้านเราเป็นจำนวนมาก เรามาดูขั้นตอนการทำทรีทเมนต์ของทางร้านกันเลยนะคะ เมื่อลูกค้ามาถึง เราจะทำการสแกนหนังศีรษะ เพื่อตรวจดูสภาพหนังศีรษะของลูกค้าแต่ละท่านว่าเป็นอย่างไร จากนั้นเราก็จะทำการฉีดจิงเจอร์ไวน์ให้กับลูกค้า เพื่อปรับสภาพและเปิดรูขุมขนบนหนังศีรษะ จากนั้นพนักงานจะทำการนวดหนังศีรษะ เพื่อให้เลือดหมุนเวียน พร้อมสำหรับการทำทรีทเมนต์ต่อไป พนักงานจะทาครีมทรีทเมนต์สมุนไพรลงบนหนังศีรษะให้ทั่ว ขั้นตอนนี้อาจใช้เวลาไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับความยาวของผมลูกค้านะคะ เมื่อทาครีมจนทั่วหนังศีรษะแล้ว เราก็จะห่อศีรษะลูกค้าด้วยพลาสติก เพื่อกันสมุนไพรไหลเปรอะเปื้อน จากนั้นก็จะอบไอน้ำศีรษะลูกค้าเป็นเวลา 45 นาที เมื่อครบแล้วก็จะพักอีกประมาณ 5-10 นาที ก่อนจะนำไปสระล้างสมุนไพรออกด้วยแชมพูสูตรพิเศษของทางร้าน ขณะสระเราก็จะมีบริการนวดศีรษะ ซึ่งเป็น signature ของทางร้านให้ด้วยค่ะ จากนั้นเราจะเป่าผมแห้งหมาดๆให้กับลูกค้า ก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนการทำทรีทเมนต์ของทางร้าน Bee Choo นะคะ โดยขั้นตอนทั้งหมดจะใช้เวลาไม่เกิน 2 ชั่วโมงด้วยกัน เท่านี้คุณลูกค้าก็จะมีหนังศีรษะและเส้นผมที่มีสุขภาพดี เพียงแค่คุณลูกค้ามาให้ทางร้าน Bee Choo ได้ดูแลแบบสม่ำเสมอนะคะ
Bee Choo ยินดีต้อนรับค่ะ